สวัสดีค่ะ Eating with Me วันนี้นะคะ ขอนำเสนอแบบเหนือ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 นะคะ ลาบคั่วแบบเหนือแต๊ๆนะเจ้า ไปดูการเยียะกันได้เลยนะเจ้าเนอะ พริกลาบคั่วแบบเหนือนะคะ จะมีประมาณนี้เลยนะคะ พิเศษก็คือมะแขว่นแห้งนั่นเองนะจ๊ะ เอาทุกอย่างไปคั่วลงในกระทะให้หอมหอมนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เอามาพักไว้ให้น้องเซ็ตตัวแล้วก็กรอบเพื่อเตรียมที่ตำแบบนี้ให้ละเอียดนะเจ้า เออตำให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากนี้นะคะตำแน่เดี๋ยวให้ดูว่าละเอียดประมาณไหนถึงจะพอนะคะอันนี้เป็นแบบลาบแบบเหนือนะ ละเอียดประมาณนี้นะคะ แล้วก็พักใส่ถ้วยเก็บไว้นะจ๊ะ อ่าแล้วหลังจากนั้นเตรียมน้ำสะอาดตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ เกลือสมุทรหนึ่งช้อนโต๊ะลงไป แล้วหลังจากนั้นให้ตัวเองเตรียมตะไคร้สักสี่ห้าต้นไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ เออ นะคะ ใส่ลงไปให้หอมหอม แล้วก็ตั้งกระทะให้น้ำมันเดือดพร่านเลยค่ะ อ่า นี่ใส่นุ้งกะปิลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ นี่เราจะเอามาต้มในสมุนไพรแบบนี้นะ นี่แล้วก็ตักน้องไปสักสองช้อนสามช้อนโต๊ะอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ตักเก็บไว้แล้วก็พอน้ำเดือดดีแล้วเนี่ย เอาพวกเครื่องในที่เราชอบเครื่องในหมูนะคะ ไปต้มในน้ำเดือดร้อนๆที่มีสมุนไพรหอมๆแบบนี้อยู่เลยนะจ๊ะ เออ แล้วก็ต้มน้องให้เปื่อยให้แบบว่า texture เท่าที่เราชอบอะค่ะ พอแบบเอ้ยมันเดือดแบบนี้แล้วนะ พอเครื่องในใกล้สุกแล้วตัวเองใส่ตับลงไปเพราะว่าอีฉันชอบตักแบบนิ่มๆไม่ชอบแข็งเกินนะคะนี่เอาไปลวกให้ตับของเราเนี่ย สุกข้างนอกแล้วก็แบบนิ่มๆข้างในพอเสร็จแล้วเอาเครื่องในที่ต้มจนสุกแล้วมาหั่นเป็นชิ้นบางๆตามใจชอบนะคะ นี่เลยนี่เห็นไหม ความตับนะคะ นี่เลยน่ากินมากเออแล้วก็เตรียมหอมซอยนะคะ หอมแดงนี่เอามาซอยสักสองสามหัวสี่ห้าหัวไปเลยนะจ๊ะแล้วก็นำกระเทียมนะคะสักยี่สิบกลีบนะคะ เอามาแบบสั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 บให้ละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ในถ้วยนะคะ เออ นี่เลยประมาณนี้นะจ๊ะ เออ ให้ละเอียดนะ ดูเทคนิคนี่ค่ะ เอาไปพักไว้ในถ้วยนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปทอดนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆนะ ตัวเองค่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ นี่ประมาณนี้ไม่ต้องแบบว่าให้มันเหลืองจนหมดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเซตตัวเองนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปพักใส่ถ้วยไว้เลย แล้วก็ตามด้วยกระเทียมที่เราสับเอาไว้นะจ๊ะ เอาไปเขาเรียกว่าเจียวเนาะ เอาไปเจียวด้วยไฟอ่อนๆแบบนี้ล่ะค่ะ แน่ อ่า พอประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็พักใส่ถ้วยเอาไว้เลยจ้า เตรียมเครื่องลาบเนาะ เป็นเครื่องลาบ เครื่องค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าทำแล้วคุ้มค่าแน่นอนนะจ๊ะ นี่ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็เอาพริกแห้งมาทอดให้เหลืองกรอบนะ อีฉันชอบกินมากความเผ็ดร้อนเนี่ยชอบที่สุดนะจ๊ะ นี่ประมาณโอ้ยสิบห้าเม็ดนู่นมั้งน่ะ เออ พอแบบกรอบแบบนี้ก็พักไว้นะคะ อันนี้คือผักไผ่ต้นหอม ผักชี ใบสะระแหน่นะคะ พวกนี้อ่ะ อ่า เป็นผักสำหรับใส่ลาบเนาะ เอาต้นหอมเนี่ยมาซอยให้ละเอียดนะจ๊ะ ตัวนี้ย้ำว่าละเอียดนะคะ เออ ตามวิดีโอนี้เลยนะจ๊ะ อ่า พอเสร็จแล้วก็ไปพักใส่ถ้วยเก็บไว้นะจ๊ะ ตามด้วยผักแพรวหรือผักไผ่นะคะ เอามาเนี่ยซอยให้ละเอียดแบบนี้ละจ้ะน้อง เออ นี่ นะคะ ประมาณนี้พอซอยเสร็จแล้วนะ ตัวเองก็เอาไปเก็บไว้ นี่ หั่นเก็บไว้ก่อน ใส่ถ้วยเก็บไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วย อันนี้อะไรเอ่ย ผักชีนะคะ เอามาซอยนะคะ ผักชีเอามาซอยเหมือนกันนะ ซอยละเอียดเหมือนกันเลยจ้า แล้วก็พักใส่ถ้วยเก็บไว้นะจ๊ะ เน่ แล้วก็เป็นน้องใบสะระแหน่นะจ๊ะ อ่า เอามาหั่นแบบนี้นะคะ ซอยเหมือนกันเลยละเอียดนะคะ แล้วก็พักใส่ถ้วยเก็บไว้เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมแล้วไปดูเครื่องลาบกันเลยนะคะ หมูสับสามร้อยกรัม หนังหมูต้มพริกทอดนะคะ กระเทียมเจียวพริกป่นพริกลาบตลาด แล้วก็พริกลาบที่เราทำเองหอมเจียวนะคะ น้ำปลา ใบสะระแหน่ซอย ผักไผ่ซอย ผักชีซอย ผงปรุงรส หอมซอยนะคะ เครื่องในหมูที่เราหั่นเอาไว้ แล้วก็น้ำกะปิต้มสุก สมุนไพรนะคะ แล้วก็เลือดหมูสดจ้า แล้วก็ไปลาบกันได้เลย นี่ เตรียมพริกลาบนะคะ ที่เราตำเองนะคะ เอาไปผสมกับ ผงปรุงรสนะคะ ขยำขยำขยำแบบนี้เลยกับหมูสับนะจ๊ะ เออ แล้วก็ค่อยๆเติมเลือดหมูสดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าขยำขยำขยำนะคะ ขยำให้เข้ากันแบบนี้เลยจ้า เออ นะคะ แล้วก็ใส่พริกลาบตลาดนะคะ สักสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ไปผสมแบบนี้นะคะ จะไม่ได้แบบมีความคาวเลยทุกคน หอมมากตัวเนี้ย วิธีการเนี้ยหอมมากจริงๆนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เครื่องในหมูที่เราหั่นเอาไว้นะคะ อ่า ดูสัดส่วนให้เข้ากัน แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ เออ เห็นไหมแบบเนื้อหมูเริ่มซึมซับเลือดลงไปแล้วนะคะ แบบนี้ก็เตรียมคั่วลาบเราได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็นี่ใส่น้ำมันพืชตั้งกระทะให้ร้อน ใส่หนังหมูลงไปคั่วแบบนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็พริกลาบที่เราตำเองสักหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ลงไปคั่วแบบนี้ อุ้ย หอมมาก ทุกคนอยากแบบให้โทรศัพท์ได้กินน่ะ เนี่ย แล้วก็ใส่น้ำกะปิต้มสมุนไพรลงไปแล้วแบบโอ้ my god หอมสุดๆ หอมแบบสามบ้านเจ็ดบ้านอ่ะ โอ้ นี่นะคะ ประมาณนี้ก็ใส่ลาบที่เราผสมไว้นะคะ ลงในกระทะร้อนๆเนี่ยค่ะ แล้วก็คั่วนะคะ คั่วไปแบบไฟอ่อนๆไปทาง อ่า กลางๆนะจ๊ะ อ่า คั่วประมาณนี้ อ่า คั่วให้น้องสุกนะคะ ใช้เวลานิดนึง ถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมพริกป่นลงไปสักหนึ่งช้อนชา ตามด้วยพริกตลาดนะคะ พริกลาบตลาดสักหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะจ๊ะ ผสมให้เข้ากันแบบนี้ เติมน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เติมแค่น้ำปลาเท่านั้นนะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้เลย คั่วไปนะคะ คั่วไป คั่วให้สุกดีแล้วนะ ใส่นี่เลย น้องกระเทียมเจียวนะคะ หอมเจียวเนาะ แล้วก็หอมซอยนะคะ พวกผัก ผักชีซอยนะคะ แล้วก็ผักไผ่ซอยหรือผักแพรวนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ที่เราซอยเอาไว้นะ ตัวนี้ต้องดับไฟเนาะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ ปิดไฟแล้วก็ผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยแบบ อุ้ย หอมแบบเหนือแต่แต่น่ะเจ้า หอมหอมนะคะ เน่ เตรียมจัดใส่จานได้เลย เน่ค่ะ จัดใส่จานแล้ว โอ้ my god นี่เราต้องแบบ เขาเรียกว่าแต่งหน้าให้น้องสักหน่อยนะคะ นี่กระเทียมเจียวนะคะ หอมเจียว แล้วก็พริกทอดที่เราเตรียมไว้ดูดิ โอ้โห อร่อยแน่นอนไปลองทำค่ะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้กับ Yimiverse ด้วยนะคะ